สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาชมต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่มีความสวยงาม เป็นต้นไม้ด่างที่อยู่ในลำดับต้นๆ เนาะ นี่ๆ ในลำดับต้นๆ ของต้นไม้มงคล เอ้า พร้อมกับบรรดาเสียงนก เสียงฮ้องอยู่เนาะท่านผู้ชมนั่นนะ เสียงนกฮ้องจิบจิบจับจับอยู่เทิงหลังคาเนาะ บางทีก็ฮ้องอยู่เทิงกกอันนี้นะ กกมะยม มะยงชิด <laughs> บางทีมันก็นกกะบินผ่านเนาะ บินผ่าน เห็นบ่นะ เห็นบ่ นกบินผ่านข้ามหัวไป มันสิไป นี่นั่นน่ะ เห็นบ่ ไกลๆ นะท่านผู้ชม พุ้นนะ ปาทิโท ถ้าท่านผู้ชมมองเห็นสิเห็นนกบินผ่านแวบๆ เป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ เอา เฮามาพูดถึงต้นไม้เฮา คุณตาวิถีไทย วันนี้นายห้างทอง โอ้โห เอานายห้างทองขึ้นก่อนเนาะ นายห้างทองเพิ่นก็บอกว่า ถ้าผมได้หัวใจเศรษฐีตัวนี้นะ หัวใจเศรษฐีด่างนี่ เอาไปปลูกในกระถางมังกรนี่ คือสิมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนักแล ว่าซั่น โอ้ ได้การ ได้การ คุณตาวิถีไทย เพาะขยายพันธุ์มาเนี่ยเด้อ เพิ่นว่า ขอจักสองสามต้น เพิ่นว่า <laughs> สิเอาไปปลูกในกระถางมังกร และกะสิเอาไปมอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองเนาะ ปาทิโท ได้การ ลูกค้าเพิ่นมายามใด เพิ่นก็บอกว่า โอ้ อันนี้คือสิ่งที่ดี เพิ่นว่า ตอบแทนน้ำใจลูกค้าน่ะ นายห้างทองเถ้าแก่ ทำถูกแล้ว ทำถูกแล้ว เพิ่นว่า และโดยเฉพาะหัวใจเศรษฐีนี่ ผมอยากได้มาเฮิงแล้วนะ โอ้ หัวใจเศรษฐีด่างนี่ ป๊าดโธ่ เบิ่งยามใดก็คักยามนั้น โดยเฉพาะยามที่เขาพลิ้วนะ พลิ้วไสวเวลาต้องลมนี่ มันงาม มันงาม มันมีเสน่ห์ มันมีมนต์ขลัง ว่าซั่น <laughs> แล้วปฏิทินล่ะ เลิกแจกหรือยังนายห้าง เพิ่นว่า นายห้างเพิ่นบอกยังบ่ได้เลิกแจกใด ปฏิทินก็ยังเฮ็ดอยู่ เพิ่นว่า แต่ว่าปฏิทินนี่มันสิอยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ในช่วงนั้น ปาทิโท ทิโท งามแท้ เพิ่นว่า ต้นกระเช้าของชำร่วย หัวใจเศรษฐีนี่ บางคนก็บอกว่าหัวใจเศรษฐีล้านดวง อ้าว แล้วก็มีมันหยังเกาะอีกชื่อหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยก็จื่อบ่ได้เนาะ บาดนี้มาผู้จัดการ ผู้จัดการเพิ่นก็มาลำดับสอง โอ้ มาพูดถึงนายห้างก่อนเนาะ ผมละทีแรกก็สิมาทีแรกคนแรก เพิ่นว่า <laughs> แต่งวดนี้ มาคนที่สองแต่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าได้ต้นอันนี้ไปปลูกไว้ที่บริเวณป้ายโรงแรมเนาะ มันสิสง่ามันสิเด่นโรงแรมสิมีสง่าราศีเวลาที่แขกไผไปมานี่ขับรถผ่านบืดไปนี่เห็นหัวใจเศรษฐีปลูกไว้ที่ป้ายโรงแรม มันคักมันงาม เบิ่งต้นไม้อันนี้แล้วก็เลือดขึ้นไปทั้งเทิงก็เป็นป้ายชื่อโรงแรม ป้ายชื่อโรงแรมอันนี้คือคักคืองามแท้โรงแรมอันนี้ มีแต่ต้นไม้มงคลเต็มไปหมดเลยว่าซั่นลูกค้าที่มาที่หาที่พักบอกง่ายๆไป ประมาณทัวร์นึงนี่แหละรถทัวร์ หาที่พักเอาที่โรงแรมนี่แหละ ที่มีต้นหัวใจเศรษฐีอยู่หน้าป้ายโรงแรมนี่แหละพวกเราว่าซั่น ปฏิโท ปรากฏว่าเหมาห้องเลยนะเหมาทั้งชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4นี่ เต็มลูกค้าลงมาทัวร์เดียวเต็มเลย <laughs> ช่วงที่บ่มีโควิดนะเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมาเฮิงแล้วแหละนะแต่ช่วงนี้คือสิบ่ได้ถ้าจะไปพัก ถ้าจะไปจัดอบรมจัดสัมมนาจัดประชุมเชิงวิชาการก็ต้องจัดแบบรูปออนไลน์นะมีแล้วก็มีถ้าหากว่า มีผู้ที่เข้าร่วมประชุมก็จะต้องเว้นระยะห่างนะ 1-2 เมตรโต๊ะ เก้าอี้นั่งประชุมกันพูดกันห่างๆนะประชุมเชิงวิชาการไม่อย่างก็ดีผ่านออนไลน์ และกับคนที่อยู่ในนั้นก็ต้องเวลาที่เข้าไปในห้องประชุมก็ต้องผ่านจุดคัดกรองนะ ล้างมือด้วยเจลมีหน้ากากแมสปิด และก็ทุกคนก็บ่ต้องบ่มีคืออุณหภูมิเกิน37องศานะถ้าเกินสิบ่ให้เข้านะอันนี้ก็เป็นข้อมาตรการมาตรระวังโรงแรมนะช่วงนี้ถ้ามีก็ต้องมาตรการเฝ้าระวังของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและก็ต้องได้รับอนุญาต จากอำเภอจากจังหวัดจะจัด ประชุมอบรมสัมมนาอย่างก็ต้องขอหนังสือไปทางอำเภอเพิ่นอนุญาตจำนวนคนตามความเหมาะสมเนาะหลายเพิ่นก็บ่ให้ <laughs> โรงแรมนี่แหละที่เราจะมาจัดประชุมสัมมนากันในช่วงนี้นะแต่เราก็ต้องมีมาตรการโควิดป้องกันโควิด บาดนี้เวลาถึงเวลากินข้าวเนาะเพิ่นก็ลงมาอยู่ข้างล่างห้อง อีกห้องนึง ผู้จัดการต้นที่อยู่ข้างนอกนี่ คือต้นอะไรหรือเพิ่นว่าสีขาวๆด่างๆคล้ายๆรูปหัวใจนี่คล้ายๆรูปหัวใจนี่คือต้นอะไรเนาะเพิ่นว่าบางคนบ่ฮู้จักอีหลีได้ ลูกทีมเพิ่นที่มานั่งกินข้าวนำก็ต่างก็แงะหน้ามา หาผู้จัดการว่าผู้จัดการก็ถามก็ถูกนะบางคนบ่มีคนฮู้เลย อยากจะบอกอยู่บางคนก็รู้นะบางคนก็บ่ฮู้แต่ก็ให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการผู้จัดการบอกว่านี่คือหัวใจเศรษฐีด่างขาวครับท่านประธานว่าซั่น ปัดทิโท ในใจเพิ่นนี่อยากได้ไปปลูกขนาดนะมันงามมันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์ ดูแล้วก็ดูอีกเลือดกินข้าวคำนี้ก็เลือดขึ้นไปเบิ่งกินข้าวตักข้าวใส่ปากก็เลือดไปเบิ่งนะ เด่นกว่าต้นไม้อื่นๆนะเด่นกว่าต้นไม้อื่นๆต้นไม้อื่นๆก็เด่นอยู่แล้วแต่หัวใจเศรษฐีด่างขาวตัวนี้นี่ เด่นกว่านะสิสง่ากว่าทุกต้นเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่สังเกตเบิ่งทั้งหลังนี่บ่ว่าสิเป็นหมากผู้หมากเมีย เล็บคุดนะหรือจะเป็นด้านหลังนู้นเนาะเตยด่างหรือจะเป็นอันนี้นี่ กวัก นี่กวักใบโพนี่นางกวักใบโพนี่ หรือจะไปข้างล่าง วาสนาเลื้อย วาสนาเลื้อยหรือหาบเงินหาบทองเห็นไหมอยู่ด้านนี้หรืออยู่ด้านหลังนะอยู่ด้านหลังก็มี ต้นแก้วสารพัดนึก แต่สีโบเด่นนะสีโบเด่นแต่หัวใจเศรษฐีด่างนี่ สีเด่นกว่าหมู่ ผู้จัดการก็เลยบอกว่า วันนี้ หลังจากที่ท่านอบรมสัมมนาอะไรเสร็จแล้วนะ ทางโรงแรมของเรามีโปรโมชั่นที่จะมอบนะหัวใจเศรษฐี ด่างขาวอันนี้ให้เป็นของกำนันตอบแทนนะตอบแทน แทนคำขอบคุณเนาะสำหรับคนที่มาพักมาใช้บริการที่โรงแรม มาจัดกิจกรรมอบรมสัมมนามาจัดนั่นจัดนี่หรือมาพัก แบบครอบครัวเนาะก็ได้คือกันได้คือกันเพิ่นว่า <laughs> โอ้ ท่านประธานบอกว่าตั้งแต่ผมไปพัก หรือไปจัดกิจกรรมอะไรที่โรงแรมต่างๆนี่100 ย่าน7ย่านโรงแรมนี่บ่เคยมีนะที่สิได้ของชำร่วยที่เป็นกระเช้าหมกต้นไม้ ที่เป็นนี่ หัวใจเศรษฐีนี่ ปา โทผู้จัดการ มันไม่ขาดทุนเลยเพิ่นว่าทีมของผมนี่มีหลายนะมีหลายคนนะได้คนละต้นจริงๆหรือเปล่าเพิ่นว่าผู้จัดการบอกว่าสบายมาก เราเตรียมไว้ประมาณ1,000 กว่าต้นที่อยู่ด้านหลังเพาะพันธุ์ไว้นะหลายๆชนิดด้วยไม่ใช่แต่หัวใจเศรษฐีด่างอย่างเดียวเพิ่นว่าผู้จัดการว่าเอ้า มีอย่างอื่นด้วยเหรอเพิ่นว่า บางคนได้แล้วมีหัวใจเศรษฐีในเฮือนแล้วอยากได้ต้นอื่นๆนะก็สามารถที่สิเลือกได้เนาะบ่ว่าสิเป็นออมเงินออมทองห่อเงินห่อทองหรือจะได้หมากผู้หมากเมียก็ได้นะหรือจะเป็นแก้วสารพัดนึกนะหรือว่าจะเป็นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน เอามาให้เลือก ปาทิโท คักขนาดโรงแรมอันนี้ เพิ่นบอกว่าเวลาที่ให้คะแนน หยิบดาวให้คะแนน 1 2 3 4 5 ให้ระดับ 5 ดาว เพิ่นว่าโรงแรมอันนี้พรีเมียม ในเรื่องของการต้อนรับการให้บริการดีเยี่ยม แล้วยังมี บริการหลังการให้บริการอีกก็คือมอบกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคลนี่ หัวใจเศรษฐีด่างอันนี้ ว่าทุกคนพึงพอใจมาก ไปแล้วก็อยากกลับมาอีก โรงแรมอันนี้ สร้างความคิดฮอดคิดถึงให้เนาะ เพิ่นว่า <laughs> เหมือนกับทำ MOU ไว้เลย ผูกขาด เพิ่นว่า สิไปพักโรงแรมไส บ่ไปแล้ว ต้องมาที่โรงแรม นึกถึงโรงแรมอันนี้ก่อน คนที่สิจัดโครงการหยังก็ดีเนาะ นึกถึงโรงแรมตัวนี้เป็นอันดับต้นๆ นอกจากว่าโรงแรมอันนี้สิปิดนะ ปิดตัวลง หรือว่าขาดทุน แม่นหยังพุ้นละ จั่งสิเลิกมาจัดกิจกรรมต่างๆ เด้อ บาดนี้อาจารย์ในระดับมหาลัย เอาอาจารย์ในระดับมหาลัยก่อนเนาะ เพิ่นก็บอกว่า นิสิตนักศึกษาที่รัก พรุ่งนี้อาจารย์จะพาพวกเราศึกษาหาข้อมูล รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับหัวใจเศรษฐีอันนี้นะ เป็นรูปเล่ม แล้วก็บันทึกลงในอินเทอร์เน็ต ในคอมพิวเตอร์ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ เพื่อจะมีคนมาสืบค้นหาข้อมูล ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับหัวใจเศรษฐีด่างต้นนี้นะ ให้พวกเธอไปรวบรวมมานะ ไปสืบค้นมา ที่อยู่ใน Google อยู่ นก ท่านผู้ชม มาฮ้อง นี่ อยู่ง่าเทิงๆ นี่นะ นี่ ฮ้องจิบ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  ตัวน้อยๆ นะ ตัวน้อยๆ อันนี้เป็นธรรมชาติของนก <laughs> ไปรวบรวมมา ไปสืบ ไปเซาะ ไปเคาะ ไปหา ในหนังสือ ในตำรับ ในตำรา ในอินเทอร์เน็ต ใน Google ใน YouTube ในชุมชนท้องถิ่นหมู่บ้าน ในบ้านพ่อผู้ใหญ่ ในบ้านพ่อกำนัน ในวัดที่มีเจ้าอาวาส ที่มีหลวงตา หลวงพี่ เพิ่นปลูกไว้ เพิ่นสิมักปลูกเนาะ มักปลูกต้นไม้มงคลนั่นนี่นี่นั่น ไปสอบถามเพิ่นว่า อันนี้เรียกอะไรครับหลวงตา คุณตาคุณยายเรียกหยัง อาจสิเรียกบ่คือกันนะ แต่ละพื้นถิ่น อันนี้คือหัวใจเศรษฐี บางคนก็บอกหัวใจล้านดวง อะไรก็ว่ากันไป เอามาเปรียบเทียบกัน ถ่ายรูปมาพร้อม แล้วก็เอามาพรีเซนต์หน้าห้องวันพรุ่งนี้นะ ส่งทางไลน์เข้าไป ติ๊ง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  นักศึกษาแต่ละคนก็รับทราบข้อมูล บางคนก็ยกไอคอนเป็นสติ๊กเกอร์ยกมือ เฮ้ย เย่ บางคนก็ยกมือแบบยกโป้นะ รับทราบ บางคนก็เขียนพิมพ์เข้าไป รับทราบค่ะอาจารย์ <laughs> พรุ่งนี้มาก็รวบรวมคนหนึ่งเป็นคนพูดพรีเซนต์ แต่ละบทแต่ละบทนะบทหนึ่งว่าด้วยเรื่องของชื่อ ชื่อนี้ได้มาจากไสหัวใจเศรษฐีแม่นไผเป็นคนเว้าแม่นไผได้มาจากไสต้นนี้เป็นต้นที่มาจากประเทศไทยเราหรือเปล่าต้นกำเนิดเขามาจากต่างประเทศไหมหรือว่าในประเทศไทยเรานี่แหละแต่เขามีชื่อนั่นนี่นี่นี่แต่ละภาคเขาเรียกว่าอะไร แล้วต้นนี่มีกี่ชื่อ วิธีการขยายพันธุ์วิธีการตัดปักชำนี่ที่คุณตาวิถีไทยเบิ่งเนาะเขาสิเอากิ่งของเรานี่ไปปักชำไปแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ไปปักไปชำเอาไปอบไว้ในถุงก่อนนะประมาณสัก14มื้อก็สิเกิดรากและจะเอาออกมาปลูกในกระถางนี่คือขั้นตอนเพิ่นว่าโหเข้าไปเบิ่ง แบบนั้นเขาก็เอามารวบรวมในเล่มเดียวแล้วก็คลิกข้อมูลลงไป ใน คอมพิวเตอร์นะก็คลิกลงไปในอินเทอร์เน็ตส่งเข้าไปนะ ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับหัวใจเศรษฐีนี่ กลับไปคลิกเบิ่งในอินเทอร์เน็ตก็จบเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงยุคโควิดเนาะ บ่จำเป็นต้องไปห้องสมุดอีกแล้ว บรรณารักษ์เพิ่นบอกว่าอยู่ใน Google ก็มีพิมพ์เข้าไปเลยว่าซั่นเราจะพบหนังสือของเราเล่มนี้แหละคีย์ข้อมูลลงไปว่าซั่นโหได้การ นักเรียนนักศึกษาอยากศึกษาก็ไม่ต้องมายืมก็ได้นะที่อยู่ไกลๆ คลิกเข้าไปเลยในอินเทอร์เน็ตนะพิมพ์เข้าไปหัวใจเศรษฐีก็จะพบ เว็บไซต์ของเราบันทึกข้อมูลไว้เพิ่นว่าโหได้การขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาเนาะที่เฮ็ดข้อมูลไว้นะเฮ็ดข้อมูลไว้เพื่อเป็น วิทยาทานให้กับคนรุ่นหลังเยาวชนนักศึกษาที่อยากหรือว่าใครที่อยากจะได้ข้อมูลเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับการเพาะขยายพันธุ์หรือเพื่อการอาชีพการพาณิชย์เนาะแล้วได้การ บัดนี้ณห้องเรียนห้องหนึ่ง คุณครูเพิ่นก็บอกว่า นักเรียน วันนี้คุณครูจะพาพวกเธอวาด ต้นหัวใจเศรษฐีนะเอากระดาษดินสอและกระสีพู่กันขึ้นมา วาดให้เวลา1 ชั่วโมง วิถีไทยก็บอกว่าคุณครูครับ ผมจะเอาต้นหัวใจเศรษฐีนี่ ไปเป็นต้นไม้เพาะขยายพันธุ์ได้ไหมครับเพิ่นว่าขยายพันธุ์เฮ็ดหยังล่ะขยายพันธุ์ขายเพิ่นว่าขายเป็นการอาชีพ คุณครูบอกว่าดีมากวิถีไทยแต่ให้เธอเอาหลายๆอย่างเนาะมาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์อย่าเอาแต่อย่างเดียวนะเพราะว่า เวลาที่ลูกค้ามาถามนี่คุณครูว่าให้มีทุกอย่างเศรษฐีพันล้านเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน เศรษฐีใหม่เศรษรวยไม่เลิกรวยล้นฟ้า เอามาให้เบิด แม้กระทั่งพวกต้นยงต้นหญ้าอะไรนี่ เวลาที่แขกจะซื้อไปจัดสวนก็มี พวกปุ๋ย พวกเวชภัณฑ์อะไรต่างๆ เนาะ พวกเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับการเกษตรก็มี เพิ่นว่า หรือจะเป็นพวกกระถางต้นไม้ หรือว่าเป็นดิน ต้นไม้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้กิน มีเบิดเด้อ วิถีไทยเด้อ 10 ปีผ่านไป วิถีไทยไปปลูกต้นไม้ขาย เพิ่นว่า ไปเพาะพันธุ์หาต้นไม้ต่างๆ ที่มีอยู่ในพื้นถิ่นก่อนนะ ซื้อเอาในราคากันเองธรรมดานะ แล้วก็มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขยายออกเรื่อยๆ บัดนี้เปิดร้านได้บัดนี้ วิถีไทย 10 ปีผ่านไปแล้วเด้ เติบโตเป็นหนุ่ม เปิดร้านต้นไม้วิถีไทยไม้มงคล คุณครูก็ลงมาหาเลาะเบิ่งแล้ว ได้ยินว่ามีคนมาเปิดร้านขายต้นไม้ ชื่อวิถีไทยไม้มงคลอยู่แถวๆ นี้ คุณครูก็เลยลงมาดู มาเลาะดู ไม่นึกว่าจะเป็นเธอนะ วิถีไทยนะ ว่าซั่น ผมนี่แหละครับคุณครู โอ้ วันนี้คุณครูจะมาซื้อต้นหัวใจเศรษฐี เธอมีไหม มันว่ามีครับ แต่วันนี้ผมไม่ขาย ผมจะมอบหัวใจเศรษฐีอันนี้เนาะ ให้เป็นวันครู ขอบคุณในโอกาสวันครูก็แล้วกัน ว่าซั่น ปาทิโท วิถีไทย ทำถูกแล้ว ทำถูกแล้ว บักคำหล้าคำแพง <laughs> คุณครูก็ให้พร ให้เธออยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ บักคำหล้าคำแพงเอ้ย ลูกนักเรียน ว่าซั่น เพราะว่าคุณครูกับนักเรียนนี่ เหมือนกับพ่อแม่คนที่สอง โบราณเพิ่นว่าเนาะ ฮักแพงนะ ฮักแพง วิถีไทยก็ฮักแพงครู ครูก็ฮักแพงนักเรียนทุกคน บางคนบอก เวลาที่ครูเพิ่นเกษียณไปแล้ว เพิ่นก็เติบใหญ่ขึ้นเนาะ เฮียนในระดับกายขึ้นไประดับ เป็นระดับบัณฑิตขึ้นไปแล้ว ประถมก็ผ่านไปแล้ว เพิ่นว่า เวลาครูระดับประถมเพิ่นเกษียณอายุ เพิ่นอยากย่างผ่านเนาะ ย่างผ่านนี่ก็บ่ยกมือไหว้ก็มีเนาะ บางคนเซย ย้านละอายหมู่ ละอายหมู่ ถ้ายกมือไหว้คุณครู สวัสดีครับคุณครู ไปหยังไสเนาะ มาเฮ็ดหยังเนาะ ย้านละอายหมู่ ย้านหมู่เว้าใส่บอก โอ้ หมอนี่มีครูอันนี้เนาะ เป็นครูเพิ่นสมัยประถม เพิ่นว่า วิถีไทย เธอเห็นครูก็ยกมือไหว้เด้อ ทำดีแล้ว ทำดีแล้ว มีหยังที่สิเป็นของฝากของต้อนเพิ่นเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป อย่ารอให้รวยล้นฟ้าก่อน ร้อยล้านพันล้านแล้วจึงมาตอบแทนเพิ่น บ่เอา บ่เอา มันอาจสิบ่มีมื้อนั้นก็ได้ แค่ยกมือไหว้เพิ่นนี่สวัสดีเพิ่นนี่เพิ่นก็ดีใจแล้วคุณครู เอ้าเธอเหรอวิถีไทย เอาสวัสดีลูกว่าซั่น ดีใจขนาดนะคุณครูที่เห็นลูกศิษย์ของตัวเองยกมือไหว้เวลาเดินสวนทางกันแค่นี้นะเพิ่นดีใจแล้ว อาชีพเรือจ้างแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาตินี่แค่ส่งให้ลูกๆนักเรียนถึงฝั่งฝันเพิ่นก็ภูมิใจแล้วนะภูมิใจแล้ว <laughs> เบิดหรือยังบาดนี้ บาดนี้คุณยายเนาะเอาคุณยายก่อนคุณยายเอาอาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลก่อนเนาะ คุณตาวิถีไทยเอ้ย ถ้าผมเอาไปทำวัตถุมงคลเนาะหัวใจเศรษฐีนี่ไปเข้าพิธี เพื่อสิได้เสริมให้มีฤทธานุภาพมากขึ้นเข้าพิธีบริกรรมคาถา7วัน7คืนนี่ ในวัน นักขัตฤกษ์อะไรต่างๆคนที่ได้หัวใจเศรษฐีที่เป็นวัตถุมงคลนี่ ก็สิต้องอยู่ในศีลกินในธรรมเป็นคนดีนะ เชื่อฟังพ่อแม่ดูแลเพื่อนยามแก่ยามเฒ่ายามชรา ถือคติปฏิบัติธรรม ดูแล กะแม่นหยังเกาะ ไอ้กตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ ต่อผู้มีพระคุณว่าซั่น <laughs> เข้าวัดเข้าวาทำบุญ บาดนี้พอเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปหาคุณยายบาดนี้ นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นบอกว่าคุณยายเอ้ย มื้อนี้ตอนแลงๆคุณตาวิถีไทยเพิ่นเอาหัวใจเศรษฐีมารีวิวได้ยายเอ้ยว่าซั่นต้นงามขนาดเพิ่นว่าต้นนี้รู้สึกว่าสิคลับคล้ายคลับคลาเห็นแล้วเทื่อนึงเพิ่นว่าแต่เราก็เอามารีวิวอีกเป็นจักมันตอนที่เท่าใดแล้วเนาะตอนที่1ที่2ที่3บ่ผมก็จำบ่ได้นะคุณยายมีไหมหัวใจเศรษฐีด่างขาวนี่คุณยายบอกว่ามี แล้วก็เตรียมไว้ให้พวกเธอทั้งสองแล้วว่าซั่นโอ้ happy ending ขนาดเลย ได้เอาไปปลูกไว้ที่หน้าโรงแรมนายห้างทองก็เอาไปปลูกไว้ที่กระถางมังกรหน้าห้างทองเนาะพร้อมกับเอาไปเป็น กระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าและก็แขกของเพื่อนพร้อมเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะท่านผู้ชม ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และก็ให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายผีปีศาจชั่วร้ายที่สิมาล่อลวงเนาะให้ตกนรกให้ทำบาปว่าง่ายๆไป ให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องนะ คุ้มครองท่าน อวยชัยให้พรให้ท่านได้พบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพระเอกของเรื่องเย็นนี้ก็คือ หัวใจเศรษฐีด่างไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม